สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้พามาดูเจ้า เอส เค สองร้อย โคบิโก้นะครับ ขุด ขุดบ่อใหญ่ของโคกหนองนาสำหรับ แปลงหนึ่งไร่นะนะครับ เมื่อวานฝนตกครับไม่ได้ถ่ายบ่อที่อยู่ด้านทางนู้นเลยนะครับเป็นบ่อเล็กนี้จะเป็นสำหรับบ่อใหญ่นะครับ สำหรับแปลงหนึ่งไร่นะครับ ช่วงดินตรงคันดินตรงนี้เราก็จะขุดเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ ก็เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วก็จะขุด คลองไส้ไก่ต่อนะครับ ใช้ดีครับรุ่นนี้รถรุ่นยอดนิยม โคบิโก้ เอส เค สองร้อยรุ่นแปด Super นะครับ ความลึกของ ของบ่อใหญ่ตัวนี้ก็สี่เมตรนะครับจากชานเบิร์มลงไป ค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะครับ เป็นการทดลองรถด้วยครับเพราะเมื่อวานเรา เปลี่ยน High Pressure นะครับที่ตูดปั๊มเฮลิกไปเมื่อวานนี้ก็ได้เอามาลองกับ บ่อแปลงโคกหนองนาพอดีครับ อาการของรถของเราก็จะเป็นว่าจะเป็นอัมพาตครึ่งหนึ่งนะครับ มันขึ้น ซี ศูนย์ สอง สาม นะครับเป็นที่ปูดตูดปั๊มนะครับเป็นตัว High Pressure หรือ High Sensor นะฮะ เป็นตัวเซ็นเซอร์ของระบบไฮดรอลิกนะครับ ตัวหนึ่งก็ ห้าพัน กว่าบาทนะครับทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แต่ในกรณีที่ว่าเราอยู่รู้ว่ามันเสียหายหรือเปล่าเราก็เอา ตัวปั๊ม พี หนึ่ง สลับกับปั๊ม พี สอง ลองดูครับ ถ้ามันขึ้น ศูนย์ ซี ศูนย์ สอง สาม อันนี้คือของเดิมแต่ถ้าเราสลับแล้วมันขึ้น ซี ศูนย์ หนึ่ง สาม แสดงว่า ปั๊ม พี สอง เราเรา ชำรุดนะครับก็คือเสียเสียนั่นแหละ นะครับก็ทำการซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็คนขับรถเปลี่ยนเองได้ครับ เปลี่ยนเมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ อันนี้เป็นโคกหนองนาของแท้เลยนะครับเนี่ย หลังแมคโครก็จะเป็นคลองไส้ไก่ครับเราแถวจะขุดอยู่ประมาณ กว้างสี่เมตรลึกสามเมตร ก้นก็หนึ่งเมตรนะครับ ระยะทางก็จะประมาณเก้าสิบเมตรนะครับ จะได้ก็ประมาณหกร้อยกว่าๆเกือบเจ็ดร้อยคิว ก็เป็นที่ยอดฮิตครับโคกหนองนาโมเดล นะครับ นี่ก็เจ้าโกเบก็กำลังจะทำเสร็จแล้วนะครับ รูปทรงบ่อโคกหนองนาก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ สไตล์ของท่านสถาปนิก เขาออกแบบมานะครับเราก็ต้องทำตามแบบ ตามที่สถาปนิกเขา เขียนแบบมานะครับ อาจจะทำไม่ได้ ตรงตามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราก็ทำให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพราะว่าในการแต่ง slope แต่งเหลี่ยมอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างทำยากเหมือนกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ขุดอะไรยังไงเดี๋ยวนำเสนอให้ พี่น้องชาว YouTube ดูอีกทีนึงครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ